ครับสวัสดีครับนะครับวันนี้ก็ได้มีลูกค้านะครับส่งของนะครับพัสดุกนะครับมาทานไปสนีนะครับได้มีจํานวน2กล่องนะครับสกล่องนะครับนี่นะฮะสกล่องนะครับเพิ่งได้รับของวันนี้นะนะครับเดี๋ยวผมจะแกะตรวจสอบนะครับถ้าเป็นผ้าแท้นะครับผมเดี๋ยวผมจะไล่ตอบแชทแล้วโอนให้นะครับนะครับหลังจากจบคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตรวจเช็คดูก่อนนะครับผม นี่นะครับก็แกะออกเรียบร้อยนะครับได้มา3รายการนะครับนี่ฮะสองเจ้านะครับส่งมาได้มา3รายการอันนี้เป็นสมเด็จนะครับผู้ชีวิตนะครับหลวงปู่หมุนบดบจานจานะครับนะฮะพิมใหญ่นะครับสภาพสวยพร้อมทองนะครับอันนี้แท้ดูง่ายครับโอเคเลยนะครับก็อ่าปอมนี้ก็หลักหมื่นหมื่นกลางนะนะครับพร้อมทองนะครับนะฮะแล้วก็เป็นเหรียญพัดยศนะครับหลวงปู่โตนะครับนี่สวยนะครับจมูกโด่งเลยนะครับ เหรียญพัดยศนะครับหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะครับตัวตัดชัดเจนนะครับนี่บล็อกมีดาวนะครับนี่หลังพัดยศนะครับปีหนแปดแท้ทันนะครับนิยมเลยอันนี้ได้เป็นบล็อกมีดาวนะครับมีดาวเขาเรียกบล็อกอุ้มดาวนะครับนี่ฮะหนึ่งเหรียญนะครับแล้วก็อีกเหรียญสุดท้ายนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร้นะครับอันนี้เป็นบล็อกอมหมากนะปี17นะครับก็ฟอร์มนี้ก็ขายกัน20,000กว่าบาทนะครับ20,000กว่าบาท นะฮะโอเคนะครับก็เป็นพระแท้ตรวจเช็คเสร็จแล้วนะครับก็เป็นพระแท้ทั้ง3ารายการเดี๋ยวผมจบคลิปนี้นะครับเดี๋ยวไล่โอนต่างให้ทันทีนะครับขอบพระคุณมากนะครับฝากติดตามไว้ด้วยนะครับบอยพระแท้นะครับมีพระอะไรที่อยากจะแบ่งปันก็ส่งมาให้ได้เลยนะครับนะฮะขอบพระคุณมากครับฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ